สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาโพสต์ภาพแบบ MV กันนะคะ แบบ MV นี้มีโพสต์ได้ทั้งหมด 19 แบบ แบบที่ 1 Sand Painting อัปโหลดรูปได้สูงสุด 4 รูปค่ะ แบบที่ 2 เรียกว่า Comic Face เลือกภาพถ่ายหน้าตรงมาโพสต์ได้ 1 รูปนะคะ แบบที่ 3 ชื่อว่าฉันชอบคุณ เป็นธีมภาพถ่ายคู่นะคะ อัปโหลดได้ทั้งหมด 5 รูปค่ะ แบบที่ 4 เรียกว่าชัตเตอร์ อัปโหลดได้สูงสุด 2 รูปค่ะ แบบที่ 5 เรียกว่า Face Magic นะคะ อัปโหลดรูปใบหน้าได้ทั้งหมดอย่างน้อย 2 รูปนะคะ แบบที่ 6 เรียกว่า Fancy Dots อัปโหลดรูปได้ทั้งหมด 4 รูปค่ะ แบบที่ 7 เรียกว่า My Favorite Song อัปโหลดรูปได้ 1 รูปค่ะ แบบที่ 8 เรียกว่า Double Exposure ค่ะ อัปโหลดภาพได้ทั้งหมด 1-2 รูปนะคะ แบบที่ 9 เรียกว่า My Sync ค่ะ อัปโหลดรูปได้สูงสุด 18 รูปเลยสำหรับแบบนี้ แบบที่ 10 เรียกว่าแบบ O Billboard นะคะ อัปโหลดรูปได้สูงสุด 8 รูปค่ะ แบบที่ 11 เรียกว่า Happy Birthday ค่ะ อัปโหลดรูปได้ทั้งหมด 4 รูปนะคะ แบบที่ 12 เรียกว่า Photo Flow อัปโหลดรูปได้ทั้งหมด 5 รูปค่ะ แบบที่ 13 นะคะ เรียกว่า TikTok Travel อัปโหลดรูปได้ทั้งหมด 6 รูปค่ะ แบบที่ 14 เรียกว่า Gallery of Love ค่ะ อัปโหลดรูปได้ทั้งหมด 2-13 รูปเลยนะคะ แบบที่ 15 เรียกว่า Countdown ค่ะ อัปโหลดรูปได้ทั้งหมด 10 รูปค่ะ แบบที่ 16 เรียกว่า Like อัปโหลดรูปได้ทั้งหมด 2-5 รูปค่ะ แบบที่ 17 เรียกว่า TikTok อัปโหลดรูปได้ทั้งหมด 2-5 รูปค่ะ แบบที่ 18 เรียกว่าโซโล่ให้เลือกภาพที่เราชอบที่สุดมา 1 ภาพนะคะ มาถึงแบบสุดท้ายกันแล้วนะคะ เรียกว่า Beat Switch อัปโหลดรูปได้ทั้งหมด 10 รูปเลยค่ะ วันนี้ช่อง Happy All จะทำตัวอย่างให้ดูสัก 5 แบบนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ตัวอย่างแบบที่ 1 แบบ Sand Painting ค่ะ ทำตามเลยนะคะ แบบนี้เราจะเลือกรูปมาใช้ได้ 4 รูปค่ะ กดตกลงสีแดงๆเลยนะคะ แล้ววิดีโอก็จะขึ้นพรีวิวให้เราดูค่ะ ให้กดปุ่มถัดไปค่ะ ใส่คำอธิบายวิดีโอของเรา แล้วกดโพสต์เลยค่ะ แล้วก็รอวิดีโอให้อัปโหลดขึ้นไปที่ TikTok ครบ 100% ค่ะ จะมีตัวเลขบอกด้านบนทางซ้ายมือนะคะ พอครบ 100% แล้วก็ไปเข้าที่คำว่าฉัน แล้วกดดูวิดีโอล่าสุดนะคะ ตัวอย่างต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 2 ค่ะ แบบนี้เรียกว่าฉันชอบคุณ อัปโหลดรูปได้ทั้งหมด 5 รูปนะคะ พอเลือกรูปได้แล้วก็กดตกลงเหมือนเดิมนะคะ แล้ววิดีโอก็จะพรีวิวให้เราดูค่ะ ว่ามันน่ารักแบบนี้นะ หลังจากนั้นกดถัดไปแล้วก็ไปใส่คำอธิบายวิดีโอของเราแล้วก็กดโพสต์ค่ะ ช่วงนี้ก็รอให้วิดีโออัปโหลดให้ครบ 100% นะคะ ก็จะไปเด้งที่หน้า TikTok ของเรา แล้วเราก็ไปดูวิดีโอล่าสุดของเรานะคะ ว่าใช่แบบที่เราทำไว้ไหม ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 3 ค่ะ เราจะลองทำในแบบที่ชื่อว่า Fancy Dot ค่ะ แบบนี้เราจะเลือกรูปมาใช้ได้ทั้งหมด 4 รูปนะคะ แล้วกดตกลงเลย วิดีโอก็จะพรีวิวให้เราดูว่ามีความน่ารักแบบไหน กดปุ่มถัดไปนะคะ แล้วก็ไปใส่คำอธิบายวิดีโอของเราแล้วกดโพสต์ค่ะ ตอนนี้ก็รอให้วิดีโอโพสต์ขึ้นหน้า TikTok ของเราให้ครบ 100% เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปกดที่รูปคนคำว่าชั้นเหมือนเดิม แล้วก็ไปกดดูวิดีโอล่าสุดของเราว่าใช่ที่เราทำไปไหม ตัวอย่างที่ 4 เราเลือกแบบที่เรียกว่า My Favorite Song ค่ะ ให้เลือกรูปมาได้1รูปค่ะ ได้รูปแล้วก็กดตกลงเลยนะคะ แล้ววิดีโอก็จะพรีวิวให้เราดูค่ะ กดถัดไปเลยค่ะ แล้วก็ไปใส่คำอธิบายวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็กดโพสต์เลยค่ะ แล้วก็รอให้วิดีโอของเราโพสต์ขึ้นหน้า TikTok ของเราให้ครบ 100% ค่ะ พอวิดีโออัปโหลดขึ้น 100% แล้วก็ไปเข้าที่สัญลักษณ์คำว่าชั้น แล้วก็ไปดูวิดีโอล่าสุดนะคะ มาถึงตัวอย่างสุดท้ายของเรา เป็นตัวอย่างที่ 5 นะคะ เราจะทำแบบที่เรียกว่า My Sync ค่ะ แบบนี้จะอัปโหลดได้สูงสุดถึง 18 รูปเลยค่ะ เราก็เลือกภาพที่เราต้องการให้ครบนะคะ แล้วก็กดตกลงเลยค่ะ แล้ววิดีโอก็จะพรีวิวให้เราดูนะคะ ถ้าใช่แล้วก็กดปุ่มถัดไป แล้วก็ไปใส่คำอธิบายวิดีโอ แล้วกดโพสต์ค่ะ รอนะคะ รอให้วิดีโออัปโหลดขึ้นไปในหน้า TikTok ของเราให้ครบ 100% แล้วไปกดสัญลักษณ์ที่มีคำว่าฉัน แล้วก็ไปหาดูวิดีโอล่าสุดของเราว่าใช่แบบที่เราทำไหม การโพสต์ TikTok แบบ MV วันนี้เป็นยังไงมั่งคะ สนุกสนานไหม คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ